กระหึ่มออสการ์ ลิซ่าขึ้นโชว์ยิ่งใหญ่ระเบิดพลังเสียงเพลงประกอบเจมส์ บอนด์ งานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 ประจำปี 2025 ได้เริ่มขึ้นแล้วสำหรับชาวไทยปีนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นเมื่อ ลิซ่า ลลิสามโนบาล ได้รับเลือกให้ขึ้นโชว์บนเวทีในการแสดงชุดที่มีขึ้นเพื่ออุทิศให้กับแฟรนไชส์ภาพยนตร์สายลับสุดยิ่งใหญ่อย่างพยัคฆ์ร้าย 007 หรือเจมส์บอนด์การแสดงชุดนี้เริ่มด้วยมาการเร็ต ควอลลี่นักแสดงสาวจากเดอะซับสแตนซ์ใส่ชุดแดงเพลิงมาเต้นเพลงทีมเจมส์บอนด์กับเหล่าผู้ชายสามทักซิโดดำโดยด้านหลังสัญลักษณ์สายลับ 007 ที่คนรู้จักกันดี หลังจากนั้นลิซ่าโหนสลิงลงมาในชุดดำรองเท้าแดงเพื่อขับร้องเพลง Live and Let Die เพลงประกอบหนังเจมส์บอนด์เรื่องที่ 8 ออกฉายเมื่อปี 1973 นำแสดงโดยโรเจอร์มัวร์ส่วนเพลงต้นฉบับขับร้องโดยวงวิงวงร็อกสัญชาติบริติชอเมริกัน ตามด้วยโดจาแคทสวมชุดพราวระยับไปด้วยเพชรเพื่อร้องเพลง Diamonds Are Forever เพลงประกอบหนังเจมส์ บอนด์ชื่อเดียวกัน ซึ่งเรื่องที่ 7 นำแสดงโดยชอนคอนเนอรี่ ออกฉายเมื่อปี 1971 ต้นฉบับขับร้องโดยจอห์นแบร์รี่ถือเป็นเพลงคลาสสิกเพลงหนึ่ง ปิดท้ายด้วย RAYE ร้องเพลง Skyfall เพลงประกอบภาพยนตร์เจมส์บอนด์ภาค Skyfall 2012 ซึ่งเป็นเรื่องที่ 23 นำแสดงโดยแดเนียลเครกต้นฉบับร้องโดยอเดล นักร้องหญิงชาวอังกฤษ ชาติเดียวกับเรย์ซึ่งเธอโชว์พลังเสียงได้อย่างยอดเยี่ยมจนเรียกเสียงปรบมือจากผู้คนในห้องส่งเกรียวกราวลลิสามโนบาล ชื่อเกิด ปราณปรียามโนบาล เกิดวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2540 เป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า เกาหลี ลิซ่า อังกฤษ ลิซ่า เป็นแรปเปอร์นักร้องนักเต้นและนักแสดงชาวไทย เธอเป็นสมาชิกของ Blackpink Girl Group เกาหลี สังกัด YG Entertainment ลิซ่าเริ่มต้นอาชีพนักแสดงในซีรีส์ทางโทรทัศน์ของ HBO เรื่อง The White Lotus 2568 ในเดือนกันยายน 2564 ลิซ่าเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับซิงเกิลอัลบั้มชื่อ ลลิสา อัลบั้มเปิดตัวที่อันดับหนึ่งบน Gaon Album Chart และขายได้มากกว่า 700,000 ชุดในสัปดาห์แรกทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ทำได้ มิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม มีผู้ชมรวม 73.6 ล้านครั้งในวันแรกบน YouTube กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกบน YouTube โดยศิลปินเดี่ยว ซิงเกิลแรกและซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้ม ลลิสาและ Money ขึ้นถึง 10 อันดับแรกบน Billboard Global 200 โดยเพลงหลังกลายเป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปที่อยู่บนชาร์ต Billboard Hot 100 และชาร์ตซิงเกิลแห่งสหราชอาณาจักร ได้นานหลายสัปดาห์ นอกจากนี้ลลิสาและ Money ยังกลายเป็นอัลบั้มและเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ในปี 2567 ลิซ่าได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตนเองในชื่อ แอนลาว ลาว โดยเซ็นสัญญากับ RCA Records เธอออกซิงเกิล Rockstar อันกลายเป็นซิงเกิลแรกของเธอที่เปิดตัวอันดับหนึ่งบน Billboard Global Crucian US